อ๋อโอเค อ๋อ
ยานอยู่ไหนวะ
ไอ้น็อต
วิอะไรอ่ะกูเจออะไรอ่ะ
มันบิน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 อ๋อ
อุ้ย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 
ต้องอย่างเดียว
ค่อยๆนะค่อยๆนะกูไม่รู้ว่ามีหมา
หมานะหมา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 
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
ไปกดวีไปกดวีกดวี ไปกดวี เนี่ยมึงคิดสภาพมึงดูท่าเนี่ยแล้วมึงนึกหน้า นึกหน้านึกหน้าไอ้แฟนนึกหน้ากูอะตอนนั้น
แว่นเหมือนเคยจะทำนะ
โอ้ยดีชิตหยุดสั่นก้อนเนื้อที่หลังได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะอย่าเอ้ามันไม่ทำวะ กระจอกหน้าไปแบ่งของแก
เอาละทุกท่านตอนนี้สั่งโปร flashlight แล้วก็
ครับ
วอกกี้ทอกกี้ไปอย่างละ2อันนะตอนนี้
ครับผม
เหลือเงินอยู่ประมาณ91 บาท
ขออนุญาต
พร้อมแล้วเอายาลงได้เลยนะ
ขออนุญาตถามครับ
ได้เลย
ครับ
เงิน90 บาทนี้ไม่รวม profit ที่เราต้องหาใช่ไหมครับ
ไม่รวม profit ที่เราต้องหาครับตอนนี้โควต้าเราอยู่ที่243 บาทซึ่งเราต้องทำให้สำเร็จภายใน3วันนะครับเจ้าหน้าที่เอายานลงด้วย
ได้ครับ เอาลงไม่ได้ครับมันต้องเป็น
มันต้องหัวห้องเอากดก่อนครั้งแรก
ได้เลยล่ะ
เป็นคนที่มีน้ำหนักเกิน80ขึ้นไปครับเป็นคนกดออก
แล้วมันคุยอะไร
เฮ้ยฝนตกด้วย
ด่านฝนตกอีกแล้ว
ตอนนี้มีสภาวะน้ำจะท่วมนะดาวดวงนี้นะ ต้องรีบเข้ารีบออกให้ไวเลยอ่ะ
น้องอัว
รอของมาส่งก่อนด้วย
โอเคได้ครับ ครับ
รอของมาส่ง
โดยปกติแล้วมันจะมาทาง ไอ้
คิดว่าแถวนี้แหละพิกัดที่มันจะลงน่าจะตรงนี้ ถ้าสายตาไม่พลาดนะคงจะเป็นหลอดซีนอน
มาแล้ว
เราไฟฉาย1อันครับ
ไฟฉายผมสั่งไป2อันแล้วก็วอกกี้วอกกี้2อัน
ผมได้วอกกี้ทอก
กี้ยังไม่เจอ
เก็บมาแล้วครับอยู่ที่ผม1อัน
อยู่ที่ผม1อัน
อย่างเรื่อง
โอเค
จะมีคนดูจอยที่ยานนะครับหรือว่าจะไปกันหมดเลย
วันแรกน่าจะต้องไปกันหมดนะ
ครับทราบ
เราของ
น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับตรง
แล้วก็
เราของมันจะเปลืองไหมเนี่ย
นี้มัน
เอาวอกกี้ทอกกี้มาด้วยนะถ้าไปกันหมด
แล้วก็เคลื่อนที่ได้เลย ทำเวลาเพราะว่า
ทราบ
โลกนี้กำลังจะจมน้ำ
ผมคิดว่าเราน่าจะเอาเครื่องสื่อสารไปแค่ไฟฉายไหมครับหรือว่าเราจะแยกกันหาของ
คือจะ
ไม่เป็นไรครับเอาของไปนั่นแหละเดี๋ยวลาครับ ตามผมมาตรงนี้ผมชำนาญ ตรงนี้เราต้องใช้ กล้ามเนื้อขาในการกระโดด
เอาละเจ้าหน้าที่เจนำไปก่อนเลย
โอเคนั่นใครก็ไม่รู้ผมไป โอเคคนยอดเยี่ยมมาทางด้านขวา
<laughs> ที่ลังกาแบบเหี้ย
ข้ามรถนี่อ่ะ เราจะถึงทางเข้าไอ้เหี้ยน้ำขึ้นเร็วจังวะไอ้สัส โอเคเราจะแยกกันไปถูกต้องไหมครับ
ได้หมดแล้วนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปกับคนที่มีวอลเกลกี้อีกหนึ่งคนนะ
เอาแล้วใครไม่เข้ามา
พอดี
ฮะ
มีผบ.ติดต่อมาจากนอกโลกนิดหน่อย
โอ้โอเค โอ้โห
เราเจอสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มันคลาน
ไอ้เหี้ยยังไม่ทำคุยเลย
เย้ย สัตว์เอ้ยยังไม่ไปไหนเลย
เออ เดี๋ยวผมขอฝากก่อนเดี๋ยวผมไปเช็คให้
น่าจะได้ศพกลับมา
กลัวเรียบร้อย
มันเฝ้าเลยอ่ะ
โหยจะไปไงวะเนี่ย
ไม่มีภาพที่จะไปได้เลย
ต้องเปลี่ยนทางใช่ไหม
น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วอะ
แล้วทางออกไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนฮะ
มันจะอยู่ท่อนู้นปะ
เล่นยา
ไม่รู้เลยอ่ะตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วอ่ะ
ผมเชื่อว่าวันนี้เราจะไม่ได้อะไรกลับบ้านไป
เดี๋ยวผมจะไปเช็คอีกทางหนึ่งก่อนทางขวา โอ้ยเหี้ย กระโดดไม่ขึ้นด้วยซ้ำต้องวิ่งฝ่าไปเลย
ผมอยู่ตรงบันได อยู่ตรงบันได
เฮ้ยใครเปิดเนี้ยไอ้เหี้ย มันเปิดเองเหรอ
มันเปิดประตูเองมันเปิดประตูเอง
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
มันวิ่งเปิดประตูออกมา
หน้ากูเทาเลยเมื่อกี้
ไม่ได้อ่ะมันแบบ
ไปไม่ได้เลย
จะเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เสียดายของอ่ะ เสียดายของมากเลยอ่ะ เฮ้ยใครเข้าไปนานจังวะ
เออ กัปตันเข้าไปนานมากอะ กัปตันตายไปเลย
โอ
ไอ้เหี้ย
้
เดี๋ยวผมจะกู้ของเดี๋ยวผมจะกู้ของ
หัวสปริงเหรอ
มึงคิดว่า จะมาไหม
ไปแล้วน็อต
ก็ถ้า เดี๋ยวเดินกลับมาด้วยแล้วกันเผื่อกูจะไม่ได้ยืนอยู่นี่แต่พวกกูอยู่ข้างในกันพวกกูจะทิ้งของไว้นอก กูเชื่อว่ามันตาย ไอ้เหี้ย
ไปน็อตไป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  ไอ้เหี้ยน็อต
ไม่ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องโหกู้ของอะดิเหี้ยแล้วมันอยู่หน้าประตูเลยอะ
แล้วกระโดดกระโดดกระโดดลงมันจะเจ็บไหมไม่เจ็บหรอ
กระโดดได้กระโดดได้
ไปเลยก็ได้นะไอ้เหี้ย
เชี่ยเสียดายว่ะ
น้ำขึ้นแล้ว
ยานอยู่ไหนวะ
ไอ้น็อต
กับตันเข้าไปนานมากอะ
ปกติได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยยากเกิน แต่ถ้าลำพังมันมี
ตังค์เหลือ 19 บาทซื้ออะไรไม่ได้เลย
เข้าไปแล้วก็เสือกตายอีกคนอีกไอ้เฟรด
นี่กูจะเข้าไปกู้ของอะดิ
เจออะไร
ไม่อยู่คอยเฮดมาก็งงอ่ะ
อืม นี่คอยเห็นแม่ง ไม่มีภาพจริง
ยังไม่ไหวแล้วไว้4 คนอ่ะ
เอ้ย
ไหวจริงเหรอ
ตอนแรกเลยวันแรกเลยต้องสี่คนเลยอยากเจอไอ้นูปาสเตอร์ว่ะเฮียไอ้ลิงแดงอะ
แต่ลิงแดงเจอหมานั่งตัวแข็งเนี่ยนะเมื่อกี้ไอ้น็อตไอ้น็อตแล้วก็นั่ง ไม่อยู่ดีแม่งข้างหันมาแดกคิวแว่นเลย
ให้แว่นมันพูดไงได้ยินเสียงแว่น
โอเค speedrun เลยอะ
ไปไปเลย
โลบี
ไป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  ลุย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 
อันนี้ด่านปกติไม่มีอะไรมากปกติเลยคือด่านไอ้รอบที่แล้วไม่ฟอกกี้ก็อีคลิปเลยอ่ะ
เรื่องอีคิปแม่งไม่มีภาพจริง
กูก็เลยต้องเลือกน้ำท่วม มันไม่มีธรรมดาเลยเว้ยรอบที่แล้ว
จะไปเจอห้องไอ้ที่นี่อีกปะวะห้องไฟดับอะ
ที่เปิดไปเจอแก๊ส
แต่รอบนี้ไม่มีแก๊สนะ
จะแยกกันไหม
ได้
แยกกันก็ได้นะ
ฉันไปกับตอสเอง
ไปเลยรันมา
เออ
โอเค
ไปเลยแว่น
จะเดินอ้อนทำไมเฮียอะไรมึงเนี่ย
สำรวจหาของทุกซอกไง
ได้เลย
อ๋อเอ้ามันไม่มีอะไรเลย
โอ้ยสัตว์ แล้วจะทำเฮียอะไรตรงนั้น
ไม่มีแค่นี้
เอาบนดีกว่า
อะไร อุ้ย เหี้ย
What the fuck
ฝั่งนั้นไม่มีอะไรเลยมันตัน
ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ของ
นี่ก็ไม่มีอะว่าจะลงไปข้างล่างอะ
สุดท้ายก็ต้องมารวมกันอยู่ดี
ไปเดี๋ยว
วิ ของใหญ่เหรออ๋อเฮียกูนึกว่าตัวอะไรนั่งอยู่ซะ
เออ ตัวเองกล้า
ขอใหญ่ขอใหญ่
เคไม่ใช่
เฮ้ยแล้วพากูเอา ไปไว้ที่หน้าประตูเลย
แว่นได้ของใหญ่มา
มีเสียงอยู่ไม่รู้ว่าเป็นหรือว่าเป็นในตัวนะ
พาไอ้พาเอากลับมันพากลับมัน กลับทางไหนวะอีก
แว่นเอาของเก็บใครมีของใหญ่เอาไปเก็บที่ยานเลย
โอเค
เอ้ยเอาของเล็กไปด้วยเอาของเล็กไปด้วย
เอาออกทางไหน โอเค
จำทางได้
มือไม่ได้แล้วมือเต็ม ได้แล้ว
มึงวางก่อนแล้วก็หยิบสี่เหี้ย
จำทางได้ใช่ไหมมัน
ไม่ได้
เฮ้ย เออ
อ๋อแมงสาบแมงสาบ
หยิบปี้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  เออมีกุญแจไหมกุญแจมาก็ได้
เอา เออมากูจะกูละ
โอเคโอเค เป็นวิ่งไปอะไรเฮียแล้วบอกจำทางไม่ได้ไอ้สัตว์จำทางได้ใช่ไหมมัน
ไม่ได้
ต้องโดดไปทางเนี้ย
มีประตูอีกสองห้อง
โอเคโอเค
What the
อะไรอ่ะไอ้เฮียป้อมปืน
วิ
เก็บปืน
อุ้ยอุ้ยตรงนี้ก็มี
What the fuck bro
เชี่ยมีเต็มไปหมดเลยป้อมปืนเนี่ยซ้ายมือระวัง
อ๋อมันคืออัน
What the fuck bro
เดียวกันปะ
ไม่นะไม่ใช่คนละป้อม โอ้ ขอโทษที
เออกูเชื่อแล้วว่าแว่นมันจะไม่กลับมาแล้วอะ
อะไรอ่ะอ๋อไฟแดง
เข้ามาค่อนข้างลึก
ปืนมี turret
โอ้ห้องตัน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 
โอเคอันนั้นล็อก
มีกุญแจหนึ่งอัน
อ๋อ
โอเค
ห้องแบบนี้แล้ว
อ๋อ
วิอะไรอ่ะทองอลามใช่
ไอของเยอะอยู่ของเยอะอยู่
อุ้ยเฮียมันไอ้ยมีเต้าบริกรนะแต่ว่า ถ้าหยิบแล้วมันน่าจะแบบต้องรีบออก
หยิบแล้วไฟดับเลย
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไหนของเยอะวะกูไม่เห็นมีเลย
เออเลย เฮ้ยแว่นสแกนเจอตัวอะไรสักอย่าง
งั้นเอาเตาปฏิกรณ์แล้วออกเลยก็ได้
ได้
เออโอเค
หนึ่งสอง
มาจิมา
สาม ลงทางเดิมลงทางเดิม
โอเคมาพี่มี
ต้องลงใช่ปะ
เออ
ใช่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 
ระวังป้อมปืนนะ
เดี๋ยวนะ กูหลอนกูหลอนกูได้ยินเสียงหลอน
ถ้างั้นก็ตรง
วิ่งฝ่าตรงวิ่งฝ่าไปเลยครับ
ทางนี้ทางนี้ ต้องมาทางกูต้องมาทางกู
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงไป
สลามสลามสลามวิ่งมา
ไปสนาม
ไปไปไปเลยไป
วิ่งมา
น้องแล้ว
เลยวิ่งวิ่งวิ่ง ไปเลยไปเลยไปเลยสลามเริ่มมาแล้ววิแมงสาบอะ
หยิบหยิบหยิบพี่
ใคร วิอะไรอะกูเจออะไรอะ
มันบิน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 อ๋อ
โอ้ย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 
เอาของไปให้ดูหน่อย
ทางนี้ทางนี้ ออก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  อีกคนโอเคกลับกลับ
โอเคโอเคโอเค
โอ้
กลับกลับ
What the fuck bro
เชียเจอทางออกพอดีสัตว์เอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว
ต้องอย่างเดียว
ค่อยๆนะค่อยๆนะกูรู้ว่ามีหมาหรือเปล่าใจเย็นมามามานั่ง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 
หมานะหมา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 
มันจะเห็นแสงไหมอะ อย่าบอกนะเฮียแว่นตายไปแล้วเฮ้ยยังวะ
ไม่สั่งก็ยากเว้ย
โอ้ย
เวิร์คคุยเลย
กูไปไม่ได้เหี้ย
เหี้ยกูนึกว่ามึงไม่รอดแล้วนะมัน
กูติดในหมาบ้านเลยกูเดินหนีกันมาไอ้เหี้ยตั้งแต่ออกเลยไอ้สัตว์
<laughs>
เว้ย
โอเคได้เตาปฏิกรณ์มา
Reactor ไม่รู้กี่บาทปะ
น่าจะแพงกูคิดว่านะ
เออ รวมอยู่นี่มันประเมินค่าได้แค่2 ชิ้นนี่เป็นร้อยเลยนะเนี่ย
เออ ต้อง
ลองขายก่อนไหม
ขายก่อนก็ได้นะ
หรือว่าจะรอขายวันที่0นะ
มึงคิดว่าจะได้ขายปะล่ะ
เออถ้าเราขายวันนี้มันก็จะได้เท่านี้เลยนะซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ
ไม่พออยู่ดีใช่ไหม
ไม่รู้ว่า reactor มันกี่บาทเนี่ย
แล้วดูมูลค่าไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้ที่มันใช่มันขึ้นอะไรเอ่ยอ่ะแต่เมื่อกี้มันน่าจะประมาณ100ป่ะที่มันขึ้นเป็น profit ให้ดู
มันขึ้นอะไรเอ่ย มันขึ้นว่า 199
จะประมาณ100อ่ะเพราะสองอย่างนี้มัน91
ขอเช็คดาวก่อนแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมึงถือของลงเต้นได้เลย
<laughs> ดีใจได้ของ
นี่กลายเป็น นี่กลายเป็นใส่มือใหญ่ๆเหมือนเฮลบอยเลย
เอ้ยทุกดาวตอนนี้ปกติหมดเลยวะ
<laughs> อ่า ไปก็ได้นะ ไอสัตว์เลย
ไปเดินท่านี่แหละ
ก็เหี้ยละ
เออถ้าเป็นป่าพวกนี้มันมีสิทธิ์เจอรังผึ้งสูงนะจริงๆถ้าเจอรังผึ้งแล้วก็ออกเลยก็ได้
ไม่เอาไม่เห็นจะเคยรอดสักครั้งเอารังผึ้งไปเนี่ย
เฮ้ยรอบนี้แหละ
เฮ้ยแม่ง คิดว่ามันจะ
สะพานที่เรารัก
เฮ้ยสะพานอีกแล้วเหรอ
สะพานนี้ไม่น่าพังไม่ใช่สะพานไม้
อ๋อสะพานหิน
สะพานปูนเลย
เดินดีๆดิเหี้ย
<laughs>
เข้ามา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 ไปรีบรีบรีบหา
อะไรก็ได้ที่ไม่ให้เจอที่นั่นเร็วขนาดนั้นนะไอคิวมังกรซออ่ะ
เข้ามาแล้วเจอยูมังกรซองนั้นเล่นยังไงครับ
เออ พูดก็ไม่มีไอ้ที่
เอานี้ตัน
เปิดมาก็ดักเกิดกูเลยใช่
โอเค <laughs>
เฮ้ยเจอเตาปฏิกรณ์อีกแล้วอ่ะเจอเร็วมากเลย
โอเคงั้นมาข้างล่าง
มาไว้ก่อนแล้วกันค่อยเข้าไป
เออ
เจอที่ตีแป้ง
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันมีแค่นี้เลยเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีทางไปแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราดึงเตาปฏิกรณ์ออกแล้วไอ้น้ำมันจะดับปะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่แน่ว่ะ
ดึงมาล่ะ
เพราะไม่งั้นเรามีแค่อันนี้อย่างเดียวที่เก็บได้ตอนเนี้ย
เอองั้นดึงนะ
เออก็เลย
อืม เอามาเออกูได้ยินเสียง หลอนอะเด็กกอบอยแล้วอะ
ไม่ดับ
จับ
ไอ้น้ำยังพุ่ง
ไม่ดับเหรอ แล้วเราจะไปไหนต่อวะเนี่ย
เออต้องลองไปทางข้างล่างดูอะที่เป็นทางออกอะ
เฮ้ยออกเลยไหม
ออกเลยออกเลยเลย
เออมันมีทางออกอีกทางนึงอยู่ข้างล่างอะ
ต้องรอข้างล่างใช่ปะ
ต้องไปทางนั้นอะ ใช่ใช่
เออนี่ไงตรงฟักทองใหญ่
ซึ่งเอาไอ้ที่นี่ไปเก็บกันไหมเตาปฏิกรณ์
ก็ดี
ได้ไปเก็บเลย
เอ้ยเดี๋ยวก็หลุดมือเลยเฮียเต้อย่างนั้นนะ
งั้นเดี๋ยวกูลงไปรอข้างล่างอะ
<laughs> เออโอเคเดี๋ยวกูเอาไปเก็บโอเคมันลงไปแล้วใช่ป่ะ
เออลงไปแล้วเราลงตามเลยไหม
เอาดิ
รอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ไอเนี่ยโดนสลามตายไปแล้วมั้ง
เอ้าพวกมึงอยู่ไหนอะ
เอ้า fuck
มึงอยู่ไหนจ๋อกูไม่เห็น
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ้า
เอ้า
เปิดประตูเข้าไปมันมีสลามดักหน้าประตูเลย
เอ้าเหรอเอาแล้วขึ้นไงเนี่ย
ต้องอ้อมฝั่งนู้นเลยนะ
น่าจะผ่านแล้วมั้งดูของอะไอ้เหี้ยหมอกลงว่ะไอ้เหี้ยกลับดีกว่ากลับท่าไม่ดีอุ้ยตัวอะไรไม่รู้แว่นดิ
ฮอบกอบบินไอ้น็อต
กลับเลยดีกว่า
กูไม่รู้ว่ารับมือยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ย่อง ตอนนี้ข้างหน้าถูกแล้วย่องย่องย่อง แล้วก็โดดอยู่ทางซ้ายอ่ะ
เออ
กูเรียกว่าฮอบกอบบินแล้วกันนะ
เริ่มมีตัวประหลาดแล้วจ๋อ
ไอเนี่ยมันนิ่งไปแล้วอาชีพจรนะ
มันหมอกลงอ่ะ
เออ
ไปเลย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 
ไปเลยไปกูว่าผ่านแล้วมึงดูของดิ
ถ้ามึงดูมอนิเตอร์เดี๋ยวมันอยู่ ตรงเนี้ย
เออ ก็ตายแล้วล่ะ
ถ้ามันตายวะ
จะเหลือเหี้ยแล้วสลามอยู่ตรงนั้นเลยน่ะเห็นปะ
เออ
เรากู้ไม่ได้เลย
แล้วก็ ไปละ
เลิกด่านด้วยนะอย่าลืม เหี้ยไอ้สัส
กูกำลังจะออกไปบอกเลยมึงก็สวนประตูเข้ามาพอดี
ช่วงก็เป็นห่วงกูเลยเปิดประตูเข้าไปอย่างเร็วเลยแล้วก็ไปเหยียบเข้ากับน้ำอะไรสักอย่างแล้วมันก็ นี่ซ่ากูตายเลย
<laughs>
จะขายหมดเลยเหรอเราจะ
ฮะ
หรือว่าจะเก็บไว้โควตาหน้า
เออลอง เอาแค่เตาปฏิกรณ์หนึ่งอันก่อนได้ไหมอ่ะ
เออลองเอาเออเอาเตาปฏิกรณ์อย่าเพิ่งขาย
แล้วถ้ามัน แล้วถ้ามันไม่ถึงอ่ะ
ไม่ระวางได้อีก
วางได้อีกใช่ไหม
เรา
โอ้
เออก็วางได้อีก
ขายได้อีก
มันเอาดึงคืนไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่
งั้นขายไปก่อน
เก็บไว้ก่อนแหละ
งั้นขาย
เปิดประตูแล้วแต่มันไม่เอาเข้าไปอ่ะ โอ้โหไม่พอเฮีย
ขาดเท่าไหร่
เหลืออันหนึ่ง
เตาปฏิกรณ์ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทัน
กูไม่รู้ชื่อไหนคือเตาปฏิกรณ์
ดูไม่ทันมันไม่ขึ้นชื่อเตาอ่ะ
เออ
เราวางนะ
เหรอ อันนั้นลองมาก่อนดิดูขอดูชื่อมัน
แต่น่าจะเกิน20อยู่นะเตาอ่ะวางไปเลยถ้างั้นนะ
แอป แอปเออแอปพิไทชื่อมัน
เหี้ยหรือมันขายได้รอบเดียวจริงๆนะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
อุ้ย 80
อืมแพงอยู่
โอเครอด เฮ้ยมันเสียค่าประกันไอ้เหี้ย
เอ เอากลับออกมาเหี้ย <laughs> รอดใช่ไหม เหี้ยบุดวิด
ก็ถือว่ารอดอะ
รอดดิวะ
ผมมันก็เยอะอยู่อะเยอะเลยอะ 80อะ
ว้าวโหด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 เลยอ่ะ
เชียร์เราก็ผ่านไปอีก episode แบบงงๆอะไร
คือถ้าเราได้ของชิ้นเล็กมาอีกก็จะไอ้ที่นั่นเก็บไว้ spare ได้อะตอนนั้นอะ
เออ
ใช่
เออสูดอากาศข้างนอกเลยลมเย็นนะ
นั่นสินะ อ้าว
เอ้าเฮียจะ twerk ข้างนอกเท่าไหร่
<laughs>
เออก็ไม่ยากนี่หว่าเกมนี้
โอ้โหเหี้ย 346
316 โอ้โห
กูว่าต้องหลายคนแล้วล่ะอันเนี้ย
โอ้ลีชิตอย่าลืมว่ายิ่งเยอะก็ยิ่งตายก็ต้องยิ่งกู้ศพนะ
เออ อยากเข้าไปแบบว่าแบบไปแบบปุ๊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 บแล้วออกอ่ะ
ไม่มีทางเว้ย
ไอ้เหี้ยอยากเจอมอน
โอ้โอ้
เยี่ยวันเยี่ยเลยสัตว์ เดี๋ยวทำเสียงให้ทำเสียงให้
ทำท่าอะไรวะโอ้ยเหี้ย
กูทำได้ดี
ใช่
ก็ถือว่ารอด
ใช่
เอ้ยดูตังค์ก่อนมีใต้ตังค์กี่บาทกูตังค์อยู่318 บาท
ว้าว
มันให้เยอะจังวะ
ดีได้ไอ้เหี้ย <laughs> ให้กูมีใช้บ้างเหรอ
เหี้ย
จะซื้อนู่นซื้อนี่ก็แทบซื้อไม่ได้เลย